สำนักข่าวซินหัวรายงานคำกล่าวอ้างจากแหล่งข่าวของรัฐบาลอิสราเอลว่าอิสราเอลได้ส่งคณะผู้แทนไปยังกรุงไคโรเมืองหลวงของประเทศอียิปต์เพื่อเจรจากับกลุ่มฮามาสเกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงรอบใหม่ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อปล่อยตัวประกันที่ถูกจับตัวไว้ในฉนวนกาซาแหล่งข่าวเผยว่าคณะผู้แทนของอิสราเอลซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงออกเดินทางแล้วในวันนี้เพื่อเจรจาข้อตกลงหยุดยิงผ่านอียิปต์ซึ่งเป็นตัวกลางสถานีโทรทัศน์กันทีวีของทางการอิสราเอลรายงานด้วยว่าคณะผู้แทนของกลุ่มฮามาสเดินทางถึงกรุงไคโรแล้วเช่นกันโดยรายงานระบุว่าข้อเสนอที่แก้ไขใหม่นั้นอิสราเอลยอมลดจำนวนตัวประกันที่ต้องการให้ปล่อยเหลือ 33 คนจากเดิมที่อิสราเอลยืนกรานให้ปล่อยตัวประกันอย่างน้อย 40 คนแต่เปลี่ยนจุดยืนเมื่อรู้ว่าจำนวนตัวประกันที่รอดชีวิตจริงมีไม่ถึง 40 คน ล่าสุดนายเดวิดคาเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษกล่าวในการประชุม World Economic Forum ที่จัดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียว่ากลุ่มฮามาสได้รับข้อเสนอที่ใจกว้างเป็นอย่างยิ่งกับการหยุดยิง 40 วันอย่างต่อเนื่องและปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายพันคนเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่ตอนนี้ถูกคุมขังมานานกว่า 200 วันซึ่งตนก็หวังว่ากลุ่มฮามาสจะยอมรับข้อตกลงนี้และมีความตรงไปตรงมาความกดดันทั้งหมดในโลกและสายตาของโลกกำลังจับจ้องไปที่พวกเขาในวันนี้และบอกพวกเขาว่าให้ยอมรับข้อตกลงนั้น คาเมรอนกล่าวต่อว่าขอบเขตของทางการเมืองสำหรับการแก้ปัญหาสองรัฐโดยมีปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระอยู่ร่วมกับอิสราเอลนั้นผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมซึ่งก็คือผู้นำของกลุ่มฮามาสจะต้องออกจากฉนวนกาซาและต้องมีการรื้อโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายในฉนวนกาซาออกทั้งหมดด้วยอนาคตทางการเมืองของปาเลสไตน์จะเกิดขึ้นแต่ก็ต้องมีความมั่นคงของอิสราเอลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งด้วยซึ่งทั้งสองสิ่งนี้จะต้องไปด้วยกัน ทั้งนี้คณะผู้แทนกลุ่มฮามาสที่นำโดยนายคาลิลอัลเฮยา รองหัวหน้ากลุ่มฮามาสมีกำหนดเยือนอียิปต์และมีการคาดการณ์กันว่ากลุ่มฮามาสจะต้องมีการตอบสนองต่อข้อเสนอล่าสุดนี้เพื่อนำไปสู่การพักรบในฉนวนกาซาและการปล่อยตัวประกันซึ่งนายซาเมซูครีรัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์กล่าวว่าตนมีความหวังว่าอิสราเอลและฮามาสจะสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงฉบับใหม่ได้ในที่สุด ด้านนายอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลกล่าวถึงประเด็นนี้ว่ารัฐบาลอิสราเอลพร้อมที่จะระงับการใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินโจมตีเมืองราฟาหากอิสราเอลและฮามาสสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้ในการเจรจาที่จะมีขึ้นในที่อียิปต์แม้นายเบซาเลล สโมตริชรัฐมนตรีคลังซึ่งเป็นกลุ่มขวาจัดออกมาคัดค้านข้อตกลงนี้ซึ่งสะท้อนให้เห็นความแตกแยกในรัฐบาลผสมของอิสราเอล ก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสได้ปฏิเสธข้อเสนอของอิสราเอลในการพักรบเป็นเวลา 6 สัปดาห์และการปล่อยตัวประกันที่ยังเหลือซึ่งขอให้เน้นผู้หญิงเด็กคนชราและผู้ป่วยรวมกันราว 40 คนจากทั้งหมดประมาณ 130 คนที่ยังหลงเหลืออยู่ในกาซาแลกกับการที่อิสราเอลจะปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์อย่างไรก็ตามกลุ่มฮามาสยืนกรานการหยุดยิงถาวรและการที่อิสราเอลจะต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาและการที่ชาวปาเลสไตน์ซึ่งต้องอพยพจากภาคเหนือลงมายังภาคใต้ของฉนวนกาซาสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมได้ ส่วนนายคาริลอัลเฮยาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในกาตาร์กล่าวว่ากลุ่มฮามาสต้องการเข้าร่วมองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์เพื่อจะตั้งรัฐบาลที่เป็นเอกภาพซึ่งจะควบคุมฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์เพราะกลุ่มฮามาสอยากเห็นรัฐปาเลสไตน์ที่มีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ทั้งในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซารวมถึงการกลับมาของผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ตามมติระหว่างประเทศด้วย อัลเฮยาระบุต่อว่าทางกลุ่มยินดีที่จะตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลเป็นเวลา 5 ปีหรือมากกว่านั้นพร้อมทั้งวางอาวุธด้วยหากปาเลสไตน์เป็นอิสระตามที่ได้รับการสถาปนาภายในขอบเขตก่อนปี 1967 ทีนี้หากบรรลุวิธีแก้ปัญหาแบบ2รัฐหากอิสราเอลออกจากดินแดนปาเลสไตน์ทางกลุ่มที่ต่อสู้ดินแดนนี้ก็จะเข้าสู่การเป็นพรรคการเมืองและกองกำลังต่อสู้ปกป้องของพวกเขาก็จะกลายเป็นกองทัพแห่งชาติซึ่งในกรณีนี้กองทหารฮามาสก็จะถูกยุบไปทีนี้อัลเฮยาไม่ได้กล่าวว่าการยอมรับแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐจะถือเป็นการยุติความขัดแย้งปาเลสไตน์กับอิสราเอลหรือเป็นเพียงวิธีชั่วคราวเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของกลุ่มในการทำลายอิสราเอลต่อไปแต่อย่างไรก็ดีสำนักข่าว AP ก็มีความเห็นว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะพิจารณาสถานการณ์เช่นนี้เพราะนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูให้คำมั่นว่าจะต่อสู้กับกลุ่มฮามาสต่อไปจนกว่าทางกลุ่มจะถูกกำจัดออกไปอย่างสมบูรณ์ และพูดซ้ำหลายครั้งถึงการต่อต้านรัฐปาเลสไตน์ที่มีอำนาจอธิปไตยอีกด้วย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ